ก็ เมื่อวานแล้วก็คงจะมาจนถึงตอนนี้นะครับ เรื่องใหญ่ทางการเมืองก็คงเป็นการที่เพื่อไทยรวมกับ ประชาธิปัตย์มาเป็น พรรคร่วมด้วยนะครับก็มีคนไปสัมภาษณ์คุณชวนเยอะเลยล่ะนะฮะคุณชวนบอกว่าแม้เหลือคนเดียวผมก็จะอยู่
ค่ะ ค่ะ อัน
ไม่มีปัญหา
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คุณชวนพูดตั้งแต่ช่วงวันจันทร์อังคารนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่ 26 เพราะฉะนั้นคุณชวนก็จะยังยืนยันเพราะว่าเขายืนยันในแง่ที่ว่าในเมื่อเขาเป็นคนบอกคนภาคใต้ที่เวลาคุณชวนไปหาเสียงบอกว่าอย่าเลือกพรรคเพื่อไทยเพราะเขาเลือกปฏิบัติ
อืม
การที่จะให้คุณชวนไปร่วมคุณชวนก็ไม่โอเค และก็รู้สึกว่ายังไงเขาก็จะ ยัง จะไม่ถือ take side ทางนู้นน่ะใช่ไหมคะไปสัมภาษณ์กับคุณสุทธิชัยหยุ่นเองก็เหมือนกันก็ให้สัมภาษณ์ในลักษณะนั้นว่าไม่เห็นด้วย
อืม
นะครับไม่ใช่เรื่องของการโกรธแค้นใดๆก็ตาม ล่าสุดเมื่อวันพุธ บรรยากาศการจัดตั้งรัฐบาลที่เปลี่ยนไป คุณชวนก็ยังยืนยันในจุดเดิม ก็คือ
อืม
ไม่อยากเข้าร่วมถูกไหมแต่ก็ต้องรอมติพรรคซึ่งเมื่อวานมติพรรคออกมาช่วง
อือหือ
1 ทุ่มกับอีก30นาที
ครับ
34เสียง
อืม
ผ่านนะ
อือหือ
มติพรรคและมี1คนที่ไม่ยกมือคือหัวหน้าพรรค
อืม
งดออกเสียงแต่34ผ่านซึ่งคุณจุรินทร์มั้งที่เป็นคนออกมาบอกว่า
ครับ
เขาก็จะเมื่อทางนั้น ขอมติอะไรเขาก็จะยกไม่เห็นด้วยนะเพราะเขาไม่ได้สนับสนุน
อืม
คือคงต้องไปตามมติพรรคแต่ไม่ได้เป็นไปตามมติรัฐบาล
ครับ
ขนาดนั้นมั้ง
นะฮะแล้วคุณชวนก็พูดถึงเรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่าแบบ เรื่องของการเข้าร่วมรัฐบาลคงไม่ใช่การเห็นด้วยหรอก นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว มันมีการติดต่อกันมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
แล้วเขาเชื่อว่าทางนั้นไม่ได้ส่งเทียบเชิญนะเราเชิญไปก่อน
นะครับ ใช่นี่ไง อ่ะเนี่ยคุณชวนพูดนะคุณชวนพูดบอกว่าที่มาถามว่าเขามาเชิญความจริงตนคิดว่าคนของเราไปติดต่อ
<coughs> เอาเลย
เขาก่อนเขาจะเชิญ <laughs> นี่คุณชวนพูดถึงประชาธิปัตย์เองนะ
อืม
หรือสงสัยว่าไปขอให้เขามาเชิญด้วยซ้ำแต่ตามมารยาทก็มาเชิญด้วยวิธีนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะก่อนหน้าที่จะมีหนังสือเชิญคนของเราบางคนก็ไปประสานติดต่อกันแล้วจึงถูกสื่อมวลชนเรียกว่าพรรคอีแอบพรรครอเสียบอยากขออย่าเรียกพรรคประชาธิปัตย์แบบนี้เพราะเป็นพฤติกรรมของคนส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่คนส่วนใหญ่การเรียกแบบนี้ทำให้พรรคเสื่อมเสียอยากปกป้องเกียรติภูมิของพรรค เราไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อคนใดคนหนึ่ง อยู่เพียงระยะเวลาสั้นๆไม่กี่สมัยแล้วล้มไปประชาธิปัตย์อยู่มาเกือบ80 ปี ปฏิบัติตามอุดมการณ์ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นหลักประชาธิปไตยมาอย่างยาวนานไม่อยากให้เสื่อมเสียด้วยการกระทำและกรรมการการกระทำของกรรมการบริหารพรรคอยู่ชุดปัจจุบัน
คือมันน่าสนใจตรงที่สมมติคุณชวนจะยังยืนยันความเป็นประชาธิปัตย์ DNA ประชาธิปัตย์ แต่ในเมื่อถ้าภาพใหญ่ของประชาธิปัตย์มันไม่ได้ออกมาเป็น DNA นั้นน่ะจริงๆคุณชวนอยู่ไหนคุณชวนก็มี DNA ประชาธิปัตย์ปะ
ผมว่าประชาธิปัตย์คือคุณชวนคุณชวนคือประชาธิปัตย์เหรอมันติดกันเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นถ้า ใช่ไงแต่ถ้าคุณชวนไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นและหยุดอ่ะความเป็นประชาธิปัตย์มันก็จะอยู่กับคุณชวนและไอ้ตรงพรรคที่ ไม่ได้มี concept แบบ DNA แบบประชาธิปัตย์จริงๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนตัวมันเองไปเป็นอย่างอื่นเองหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในสิ่งนั้นป่ะถ้ามันไม่ใช่อ่ะแล้วตัวเราใช่ชัดกว่าอีก
ไม่รู้สิก็
จะอยู่ทำไม
เขาคงไม่ย้ายพรรคแล้วล่ะแล้วเขาก็คงจะยังทำงานการเมืองอ่ะ
แล้วทำไมไม่เลิกเล่นการเมืองไปเลยถ้าเจอคนแบบนี้ถ้าเจอคนแบบนี้แบบมันไม่ใช่มากๆหรือว่าเราเคารพมติพรรคซะจนเราไม่ขยับตัวเลย
คือในที่สุดก็ต้องเคารพมติพรรค และผมคิดว่าเขาก็มี
แต่
สัญญากับประชาชนในพื้นที่ผมคิดว่านะ
น่าจะเป็นเรื่องของสัญญาประชาชน
คือผมคิดว่าเขาเป็นนักการเมืองโดย
โดยเนื้อ
คือไม่ใช่นักการเมืองอาชีพด้วยซ้ำผมว่าเขาเป็นนักการเมืองแบบเกิด มาทำสิ่งนี้แล้วอะแล้วก็
มัน
ไม่ว่าจะยืนอยู่ฝั่งไหนผมว่าเขาเชื่อว่าเขายังทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้
แต่การที่สมมติถ้าออกมาแล้วก็ไปดูแลพี่น้องประชาชนเข้าใจกันมันอาจจะไม่พอผลักดันไม่ได้
มันก็ผลัก ดันระบบไม่ได้ไงไม่รู้เหมือนกัน
แต่ถ้าเหลือตัวคนเดียวหรือเหลือสัก4คนในพรรคมันจะผลักดันอะไรก่อน
เอาก็ไม่แน่มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกใครจะรู้270น่าจะสนุกมาก สำหรับการเลือกตั้งที่แบบถ้าดูหนังคือ
ฟิว
หนังพีกอะเข้าใจว่าหนังพีก
มันจะขึ้นฟิว
โธ่เธอลองคิดสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันคิดไม่ออกเลยปากสั่นเหมือนกัน
จริงผมว่าจะต้องแบบน่าตื่นเต้นมาก
มันถึงขั้นไม่ตื่นเต้นแล้วนะเป็นอะไรเป็นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นกันเลยทีเดียว
มาก ครับผม
Green Morning Show.